สำหรับตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงการใช้ ตัวของไฟล์คำนวณเงินได้กรรมการนะครับ จากตัวของประกันคีย์แมนนะครับ โดยหลักการคือนะครับ บริษัทจะจ่ายค่าเบี้ยประกันและค่าภาษีบุคคลธรรมดาทั้งสองรายการนี้นะครับ ซึ่งถือเป็นเงินได้ของกรรมการนะครับ ผู้รับประโยชน์นะครับ ควรจะเป็นญาติกรรมการไม่ใช่ตัวของบริษัทนะครับ
เสื้อกีฬามีนะครับผม
โดยให้ถามเหตุผลนะครับของ คนที่มาเสนอตัวขายประกันเรานะครับว่าทำไมมันมีผลทางกฎหมายหลายอย่างยังไงบ้างนะครับ ดังนั้นเมื่อบริษัทได้รับผลประโยชน์จากกรมธรรม์จะต้องนำคำนวณภาษีเงินได้เพื่อเสียภาษี นี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับว่าคน นี้สิ่งที่ลงการ
สี่สิบสองห้าห้า
สิ่งที่
ไนกี้สี่สิบสองห้าห้าฟอฟ้าเจ็ดหนึ่งพี่ฟอฟ้าเจ็ด
เราต้อง ต้องรู้คือว่าวิธีที่เรานะครับ ลงบันทึกบัญชีนะครับ ลงบันทึกบัญชี นะครับ ตัวของประกันคีย์แมนนะครับ วิธีการลงบันทึกบัญชีนะครับ สำหรับตัวของประกัน key man นะครับ เดี๋ยว ผมจะส่งตัวมันมีตัวของสไลด์ให้นะครับ เรื่องของการลงบันทึกบัญชีนะว่ามันมีการลงบันทึกบัญชียังไงบ้างนะครับ เดี๋ยว ติดต่อขอตัวของสไลด์ได้นะครับ จะเป็นสไลด์นะครับของหน่วยงานประกันภัยนะครับ ที่เขาทำ ขึ้นมาให้นะครับ เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผม แล้วเดี๋ยวหรือเดี๋ยวผมอาจจะโพสต์ในตัวของเพจไว้ให้ด้วยนะครับ อันนี้สิ่งที่เราต้องดูก็คือเราจะเห็นนะว่าตัวของประกันนะครับ อันนี้เขาเปรียบเทียบ ที่มีสวัสดิการแล้วก็ไม่มีสวัสดิการนะครับ เวลาเขาจะ คำนวณเขาก็จะดูภาษีทั้งปีนะครับ ที่เกิดจากตัวของประกันนะครับ แล้วก็เอาไปยื่นภาษีในปีถัดไปนะครับ เอามาคำนวณถือถือเป็นเงินได้ของ กรรมการ นะครับ ดูจากตัวของช่องนี้ฮะ ประกันนะครับ เบี้ยประกันที่บริษัทออกให้ และตัวของภาษีที่ กรรมการออกให้ ตอนนี้ตัวเรื่องของการบันทึกยอดเดี๋ยว ผมอาจจะแนบตัวของสไลด์ไว้ให้นะครับ สำหรับตัว ประกัน key man นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ